กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดมาแล้วนะกำปื้อเลยพี่น้องเอ้ย กราบสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกฐานเด้อ
อยากหนาขาวบ่เฮ้ยเต็มไปซื้อแป้งมาให้
มันยามแดดเนาะ ดำจะได้แห่งกระดำ พากันกินยังลูกอ่ะนะลูก
โอ้
ยำจับปลาลุง
มีสาวโสดแล้วนะพี่น้องนางของหมกเลย
สบายดีเนาะ ข้าวสดได้ย่ำมาสุกิน ว่าสิเอามากระซ้ำหนึ่งมันบ่ได้
สวัสดีป่าลุง
อ่ะกินกิน
เข้ามาหน่อยเถอะเฮ้ย
เกรงใจเพิ่นเนาะเจ้าภาพเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิงานกันต่อเนาะมื้อแลงนี่เนาะ
อืม โอ้
เพิ่นก็เซิญอยู่ได้เพิ่นว่ามาเด้อ
อืม
มาม่วนนำกันเด้อเพิ่นว่ามื้อแลง
อืม อืม
มาเด้อมาเด้อมากินยำเด้อแซ่บขนาด
อืม
บ่าวมีเห็ด แซ่บ
อืม
ที่มึงอยู่บกหน่อไม้น่ะเป็นตะกินอยู่บ่ร้อย
กินน้ำหลายๆเขาอาจจะฟิวดี
โอ้ยแตงก็กินลายไปได้เรื่องบ่เห็นดี
คือบ่ย่อแล้วมากิน
เออ
เออกินรสจ้ะ
กินแล้วแล้วอิ่ม
เป็นอะไรเคี้ยว ลูกโตได้บักเกี้ยงบางยังมาใหายอยู่บ่ ได้ยังบ่ได้ยังจักอย่างบ่
บ่อันเนย หนานะ
แซ่บบ่ยาย
แซ่บเด้อสบายดีพี่น้อง
สวัสดี อ้าวอยากเก็บไหม ล่ะ
อันนี้เขาเห็นจังไดมันจังเป็นล้านลอย
พากันหยาดกันกินพี่น้องมึงดู
เขาขูดบอกคือเขาเห็นในใด
เฮ็ดนะเออข้าวขูด
อืม นะเขาไม่เครื่องปะ
เฮ็ด
มันมี
ยำเฮ็ดพี่น้องยำเต็งว่าพอกินแต่ยำแม่เต็งว่าน้อยเนาะ
อื ม
ข้าวปุ้นเต็งก็กินบ่หลายปานใดยำเนี่ยเต็งมักกินอยู่
เฮ้ยอันนี้ก็แพงนะ
อืมแพง
ดอกหนึ่งสิบพัน
โลหนึ่งโลละแสนบ่เฮ้ย
เอาสิแม่นเลย
โลหนึ่งก็พอ
อร่อยกิน
กินยำนะวันเด้อพี่น้อง นี่สิใส่หมักพริกเข้าไปนะ
ไปอยู่ได้หักข้าวหาให้กินหักแม่หักบ่อยากกินแม่มามันบอกเป็นตะกิน
เออ
ใส่พริก
แม่เคยป้าวันมกหน่อไม้คนเด้อ
โอ้ยไม่ได้แต่เอาลงมาจะเอาลงมาดอก
อืม
อืม แซ่บพี่น้องเว้ย สาวโสดเปิดไม้สู่กินนี่ สาวดาวพี่น้องยังโสดแต่ยังบ่มีผัว <laughs> เมื่อหนึ่งไปงัดเลย
อยากไปเห็นไหมอยากงัดอยู่ เอาไป กินกินกิน
กินได้ไหมเฮ้ย
กินกินมากเลย
นี่น้ำให้กินไปสิบอกกิน
สบายดีพี่น้องแม่น้องแก้มบุ้มกลับมาแต่ว่าพี่น้องเอ้ย
กินแซ่บอีก
ค่ะ
ข้าวกระเห็ด
อันเนยเอ้ย
อาหารการกินแซ่บแซ่บ
ได้ระบอหมากชมพู่เอาไปให้น้องแดงขนมก็ไปให้น้องก้อนหนึ่ง หมากเดี๋ยวไปให้น้องหมากหนึ่งไป
เจ้าหรือ
มากินนำกันเฮ้ย
กินนะแม่ป่า
กินโลดกินโลด
นั่นแหละค่ะ
ใบดอกใบดอก มาขีดใหญ่ปานนี้ใส่ตัว
อีลีมา
ทำตัวนะ
อันนั้น อืม เดี๋ยวน้ำเองสิตักฟองเองดอกกูกินเอง
ตัวหนังอันนี้นำ
เออตอนเช้ามันบอก
อืม
เต็งไปเบิ่งหลาน
อืม
หน่อยมันขายออกตุ่มได้ปะ
อืม
ให้ใครออกตุ่ม
ทีวีมีหน่อยๆเด้
ก็กระลูกนางคำ ไข่ออกตุ่ม
เล็กน้อยนะค่ะตุ่มนะ แบบนายคิวก็จนหนาซ่านะแม่
อืมตุ่มเต็มกระโต
กระบะ
กัดตุ่มออกแล้วก็เช่าแล้ว
ไข่เคยนะบ่มีออกตุ่ม
อืม
อืม
อืมแม่แม่อันเดียวกัน ไอ้คิวมือเดียวนะแม่ขายเนาะ
เรามีนี่แหละ ตั้งไหน
อืม ก็ว่าหายใจอีก กับโตด้วย
ปลาบ้านปลาบ้านไปเอามา เป่งปลาเต็งกะไปขอ ไปขอเขาก็ให้เขาปะ
ต้นคอเขาขอ
ต้องเฮาก็กินมาอีก เอาเป็นนางนุ่นตื่นมา
เออ
อีลามาแม่ลูก มาเฮ้ยไว้มากินยำน้ำปลาดาวมา
อืม
ไว้
มาไว้ล่ะมาไว้มากินนี่
ไว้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 ถึงมาถึงมา
มาเล่นเฮือนแม่ใหญ่จืดอีกเลยพี่น้องเมื่อนี้กันเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ลงคลิปซาคลิป สวยก็ขอโทษขออภัยนำเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็ลงคลิปเดียว
กิน
ไปเบิ่งแม่อาเนยกับอาเนยกับพี่น้องเอ้ย
กันตัวละปลาคู่เขียมน้อยนาง
น้องแม่น้องอาเนยออกแต่กำเลยพี่น้องเอ้ย
แม่จืดหมูจ้า
<laughs> ยังร้อยออก
สวัสดีพี่น้อง
ร้อยออกบ่ตัวไหนลูก
อันเนยมาลูกอันเนยอันเนยมาอันเนยนะมา
สายต้องบ่นี่ เออ คนน้อยก็นอนอยู่เทิงเตียงเลยพี่น้องเอาหามามื้อนี้เนาะ
เรื่อง
เออ
เรื่อง เรื่อง
คนน้อยนอนอยู่เทิงเตียงเลยพื้น
แม่จืดผูกแขนให้ว่าไง
ผูกและ
ผูกแล้ว เอาตามมาซาเพิ่นบ่ฮู้
ฮะ
เพิ่นบ่ฮู้เลย
บ่
เอา
เพิ่นน่ะอ้าวพนาน อยู่พระอยู่กรรมคืออย่างอันเลาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเงินไทยว่าซั่นบอกว่าออกแล้ว
ป้าออกแล้วติแม่ยายจื้นยังบ่ฮู้เลยแท้เฮือนใกล้ๆกัน
เออเขาบ่ได้บอกเรา
ออกแต่กำยังบ่ฮู้จักเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
บ่ได้บอกเราว่าออกกรรมเด้
อืม
มันนอน
โอ้ยนอนแล้วพี่น้องเอ้ยผู้
นอนนี่มันชั่วโมงปลายแล้วบ่
ป้า
เออเออมันบ่รอด
ผู้สั่งเด้
เอาลองดู
เจ้าเอ้ย <laughs>
มันจะ ตัวนี้มันเกี่ยวในหรือนอกมันเอาเกี่ยวใน เกี่ยวในเฮ้ย
อื
นอนแต่เฮิงเลยนะ
ม อืม เสียงเปิดน้ำบ่อ่าน
เปิดหน้ามันก็ติด
ปิ้งย่างเคี้ยวนะ
ปิ้งไก่แล้วเฮ้ย
เออ
ได้แล้ว
สาดตัวนี้คือบ่ฮื้อคือรถเคี้ยวนี่
มันย่อบ่ได้
เออ จังหน่อยสิย่อให้ดอกย่างไปย่างมามันแบบมันเปื้อน
เห็นมอนลูกเอาไว้มอน
ต้องปัดง่ายนี่
เต็งกับแม่น มันบ่เป็นเฮ้ย ผมเพิ่นสิแข็งแท้
โอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
ปิ้งไก่กินแล้วบัดนี้หิวข้าวเลย
เฮ็ดได้ได้เฮ้ยมันจะสิเข้าในบ่เฮ้ย
รอกินอย่างเอ้ย รอกินมักเกี้ยงมักเปิ้น
รอ รอกินมากันมาแตงทะลุกับเขาว่ะ
บ่แล้วผมมันน่ะ
มาบ่ได้ยังเลย
มาบ่ได้ยังแต่งตะลุน่ะบ่มีบ่รอก็ได้บ่มี
บ่มีบ่
เออเออแม่แล้ว
คำบ่ทางขึ้นสวรรค์น่ะเออมี นี่น่ะบ่มี
เออกระเป๋า
อืม เนาะไปเด้
ดีดีไก่
ข้างนอกอยู่
อ่าบ่ได้เงาะตามมันย่าง
มาพี่ลามาพี่ ถ้ามึงแตงก็กินได้ที่เนาะ
ได้ปลามาตามรถ
บ่ต้องใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาเนาะ
อืมน้ำปลา
เอาแตงมันมีเที่ยวตามนะบ่ม
ร้อยร้อยปลามาเคี้ยวมาไปทงหนึ่งมาไว้ให้แม่เคี้ยว
แตงแตง
เอามาทงหนึ่งเด้อลูกเด้อ ให้แม่ใหญ่ทงหนึ่งแม่ก็เอาทงหนึ่งปันกันคนละทงบ่แล้วตีว่าซื้อมาหลาย
ตามเรื่องเขา ว่า
แล้วนี่แหละเดี๋ยวบัดบ่มีแนวกินก็พอได้ตำ
เขา แนว แนวยาก็บ่ซื้อมาอะไรอย่างฮะเนี่ย
แป้งตะลุดอะบ่มี
มันอันนี้มันราคาถูก
มาราคาถูกสามทงสิบให้เนาะก็เมาแล้ววะ เงินทำมีบ่หลาย เอาแนวมันบ่แพงนี่แหละ
ขาบ่ยาวเนาะเฮ้ยเหยียบเลยจ้ะ
อยากก็พอได้ตำกิน
อืมขายาว
สูงอยู่ดอกเนาะ สิสูงอยู่ดอกว่ะ ขาบางยาวๆมึงดูพี่น้อง อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งตามันเป็นอะไรเนี่ย หึ
อืม
อืมแล้วสาวเนยสาวเนยน่ะเบิ่งคักเลยแหละตกตะลึงเลยเนย มื้อใดสิตัดผมให้คนคือบ่ตัด
ใช่แม่ว่าวิทย์เดือนไพ่ก่อน
อื ม
พ่อเพิ่นแพงเท่าได้นี่
ดมสูดมสูดบ่
เอ้ย้
เฮ ยดมสูดมสูดอีกข้อนะ
ลูกชายเพิ่น
<coughs>
ติดไว้แมงวันหลาย
อืม พ่อแหงเพลงพ่อนั่น
เอื่อยกันเลย เอื่อย
ว่าดมสูดมสูดเอื้อยเด้แพงน้องอยู่บ่เอื้อยนะเฮ้อ อีหลาแพงน้องอยู่ลูก
แพง อันเนยอันเนยกระดมอันเนยก็ได้
บ่เนย
ดมแต่ซองมือออกมามันกระดมอันเนย
เออ เนยน้อย
เนี่ยพอเนยสิหามาพี่ลูกมาสิฮักมาแม่ไหวมา
พ่อน่ะดมลูกลูกหลานนี่ลูกชายนี่ดมสูดมสูดแล้ว
อืม
แพงเธอได้ เออ พ่อน่ะดมสูดมสูดแล้วบ่เขียว
ดมแล้ว
แม่น บัก
ลงแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าซ้ำแต่งเอ้าเพิ่นว่า
ผู้หญิงกับผู้ชาย
เออซ้ำแต่งเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่านะ
เพิ่นอยากได้แบบนั้น
อืม
ผู้หญิงก็สวยแม่ผู้ชายก็สวยพ่อซะ
ถือใจเพิ่นเลยเนาะว่าเมื่อน่ะเห็นก็ถือใจเลยเนาะ
อืม
เอาหมักแตงมาทอดลูก
ยังกินน้ำห่อนอยู่ได้พี่น้อง
โอ้ยังกินอยู่บ่เฮ้ย
กินแหละ
ตั้งคิดว่าตัวอย่างเราไปเรามาคิดว่าตัวบ่กิน
กิน กินน้ำห่อนคือเก่าแล้ว
กินแล้วแหละเหือออกให้มีแห้งแล้ววะ
อืม กระถั่วก็กินเบิด
เบิดเทื่อละถ้วยบ่
อืม
เอ
อุ่นๆ
อ
จังไหนสิกิน
เงินไผเพิ่นพี่น้อง
เจอป้าทนี่มาตากเลยสิ ออก
แม่นบ่ล่ะ
แม่มาซ้องคู่
สีขาวน่ะก็แม่น
แม่น
ป้าเป็นตาย้าน ตายอำอวย <coughs> ปิ้งไก่พันธุ์บ่จังว่ามันสดๆ
บ่ไก่อัน ไก่พญาจอยนี่แหละ
เออมันๆเนาะ
มัน
อะไรพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สบายด
สบายีดีพี่น้อง
เขียว อันนั้นแหละ
ฮะ
อันลงทะเบียนแหละ
ลงแล้ว
เออ ใครดอก เอาไปย่ำตามอ่ะ
อันนี้อันอันนี้อันนี้ทงละหาพัน
เออ
เออพอซื้อ
สามทงซีบไปยัง
ในปักสองนี่
เออ
อืมพอซื้อแล้วนะ
อืมกันนั่นแหละจัง
ยามมันน้อยยามมันอันแพงอะสามหมากนะ
จังเมาอันนะอืม สามหมาก
ยำตามกินไง
อืมอืมอืมไปเห็ดโลด